สวัสดีครับช่องตาชัยและยายสายครับวันนี้ตาชัยยายสายครับกำลังจะเดินทางมุ่งหน้าไปที่ พระประธาน700ปีคู่บ้านหลวงพิชิตสงครามคู่เมืองลือเรื่องประเพณีบุญเดือนสี่มากมีน้ำผุดไหลหลากป่าหมากอุดม ลื่นลมเขื่อนจุฬาภรณ์ สะออนป่าทุ่งกะมังมนต์ขลัง ทุ่งลุยลายเป็นคำขวัญของ อำเภอคอนสารนะครับวันนี้ตาชัยและยายสายก็จะเดินทางไปเยี่ยมชม พญานาคสี่ตระกูลนะครับที่ อำเภอคอนสารนะครับอยู่ที่หมู่ที่4ครับตำบลห้วยยางอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับตอนนี้เดินทางมาถึงบริเวณหน้าวัดเป็นที่เรียบร้อยครับกำลังจะขับรถเดินทางเข้าไปภายในนะครับโปรดติดตามเส้นทางการเดินทางในวันนี้ครับ ครับยายสายครับตอนนี้มาถึงที่บริเวณวัดเรียบร้อยครับดูความงามครับ ประวัตินะครับวัดถาวรชัยศิรินะครับแต่เดิมนะครับมีชื่อว่าวัดด้อแด้นะครับหรือวัดด้อแด้สายทานธรรมนะครับปัจจุบันทางวัดได้ขยายและสร้างเจดีย์ตลอดองค์พระพุทธรูปนะครับ ให้ผู้คนเข้ามากราบไหว้นะครับตอนนี้ยายสายกำลังจะเดินเข้าไปบริเวณภายในวัดครับ ดูความสวยงามขององค์พญานาคราชนะครับ ด้วยมนต์ขลังนะครับแห่งองค์หลวงพ่อพระใหญ่นะครับหรือ มนตาแห่งนาคราชทั้งสี่ตระกูลนะครับที่ปกปักรักษาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะครับแห่งวัดถาวรชัยศิรินะครับตำบลห้วยยางนะครับอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิเป็นการสร้างสรรค์งานสร้างสรรค์งานนะครับที่ศิลปะนะครับที่สวยงามนะครับ ที่บริเวณรอบอุโบสถนะครับมีพญานาคทั้ง4ตระกูลเลยนะครับมีตระกูลใดบ้างนะครับเดี๋ยวตาชัยจะบอกเล่าให้ฟังนะครับก็คือ ตระกูลแรกนะครับก็คือตระกูลวิรูปักษ์นะครับหรือพญานาคตระกูลสีทองนะครับ แล้วก็ตระกูลที่2ก็คือตระกูลเอราปถะนะครับคือพญานาคตระกูลสีเขียวนะครับ ส่วนตระกูลที่3ก็คือตระกูล ฉัพพยาปุตตะนะครับพญานาคราชนะครับตระกูลสีลุงนะครับแล้วก็ตระกูลที่4ครับก็คือตระกูลกันหาโคตมะนะครับพญานาคตระกูลสีดำนะครับแล้วก็ดูความสวยงามครับที่พระเดชพระคุณท่านนะครับท่านได้สรรสร้างงานศิลปะแล้วก็ความเชื่อความศรัทธาของ ชาวบ้านนะครับที่เลื่อมใสศรัทธาในองค์พระพุทธศาสนานะครับ ความงามนะครับขององค์พญานาคราชนะครับสวยงามมากครับแล้วก็ เห็นแล้วก็โอ้โหน่าจะเข้ามากราบไหว้ขอพรกันเยอะๆนะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ มีโอกาสแวะเวียนเข้ามาที่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็แวะเข้ามากราบไหว้นะครับ ที่วัดถาวรชัยศิรินะครับ หมู่ที่ 4 นะครับตำบลห้วยยางอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับ มีการสร้างสรรค์งานศิลปกรรมนะครับ สถาปัตยกรรม ขององค์พญานาคทั้ง 4 ตระกูลนะครับ ด้วย ความสวยงามและก็โดดเด่นนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของทางวัด ถาวรชัยศิรินะครับ การเส้นทางเดินทางมาง่ายสะดวกครับ และก็นี่คือดูความสวยงามขององค์พญานาคราชในแต่ละองค์นะครับ มีมนต์ขลังแห่งนาคราชที่สวยสดงดงามมากครับ เป็นวัดที่ดูแล้วก็สวยงามเป็นอย่างมากนะครับ ร่มรื่นนะครับ เย็นสบาย ด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้านวัดแห่งนี้นะครับ จึงเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ ของผู้คน วัดแห่งนี้มีความเชื่อและศรัทธาต่อองค์พญานาคราชทั้งสี่ตระกูลเป็นอย่างมากนะครับ ชาวบ้านต่างหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้ขอพรองค์พญานาคราชนะครับ เป็นวัดที่ไม่ห่างไกลจากตัวเมืองเท่าไหร่นะครับ วัดถาวรสิรินะครับ วัดคือวัดถาวรชัยสิรินะครับ แต่เดิมก็คือวัดดอแด้นะครับที่ ขึ้นป้ายไว้ที่บริเวณทางเข้าหน้าวัดนะครับ แล้วก็นี่คือรูป ปูนปั้นนะครับ องค์พระพุทธรูปนะครับ ต่างลักษณะกันนะครับ บริเวณรอบ อุโบสถใหญ่ที่มีหลวงพ่อพระใหญ่อยู่นะครับ ที่ตาชัยและยายสายก็จะเข้าไปกราบไหว้ขอพรนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ให้กับครอบครัวนะครับ และนี่ยายสายครับ เดินมาดูองค์พญานาคราชนะครับ สององค์ครับ ใหญ่มากครับเฝ้าบริเวณทาง กำแพงนะครับของอุโบสถนะครับ ดูความสวยงามวิจิตรบรรจงนะครับ ที่พระเดชพระคุณนะครับ หลวงพ่อท่านได้สรรสร้างงานศิลปกรรมนะครับ ด้วยแรงปฏิปทาและก็ ญาติธรรมตลอดทั้งชาวบ้านนะครับ ผู้เลื่อมใสศรัทธาในองค์พญานาคราชนะครับ ที่เข้ามากราบไหว้ขอพร กันเป็นเนืองๆนะครับ ที่วัดนะครับ ดูความงามขององค์พญานาคราชครับ นี่ก็คือองค์พญานาคราชนะครับ ก็คือองค์ปู่นะครับ อนันตนาคราชนะครับ ที่สวยสดงดงามครับ สูงเด่นเป็นสง่าครับ ที่บริเวณกำแพงนะครับ แล้วถัดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นองค์พญานาคราชที่อยู่ติดกันนะครับ สวยสดงดงามก็เช่นกันครับ ดูความสวยงามครับอีกองค์หนึ่งนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนครับ ก็คือ องค์ปู่จักรพรรดินะครับ องค์ปู่จักรพรรดิดำนาคราชนะครับ ดูความสวยงามนะครับ เห็นแล้วเข้ามากราบไหว้กันเยอะๆครับ ขอพรกับองค์ปู่นะครับ ทั้งสี่ตระกูลนะครับ ตอนนี้ตาชัยก็จะเดินมารีวิวบริเวณรอบอุโบสถอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะดูความงามนะครับขององค์พญานาคสี่ตระกูลนะครับ ที่ ล้อมอุโบสถเอาไว้นะครับ และนี่คือบริเวณ ลานด้านหน้านะครับ ของตัวอุโบสถนะครับ สวยสดงดงามครับร่มรื่นมากครับ แล้วตอนนี้ยายส่ายก็ขึ้นไปกราบไหว้ขอพรนะครับ กับองค์ พระใหญ่ครับที่อยู่ในตัวอุโบสถนะครับ ครับก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องตาชัยยายส่ายนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในทางสายบุญนะครับ แนะนำแหล่งท่องเที่ยวให้ท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ได้เห็นความงามของวัดในเขตภาคอีสานนะครับ ดูความสวยงามขององค์พระใหญ่ครับ ขอความผาสุกนะครับ ให้เกิดกับผู้ติดตามและก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ของช่องตาชัยยายส่ายนะครับ ขอให้เกิดความอุดมสมบูรณ์นะครับ โชคลาภเงินทองหลั่งไหลครับ เข้ามาในกระเป๋าเยอะๆนะครับ นี่คือลวดลายฉลุนะครับ เป็นลายไทยนะครับ ที่แกะสลัก ที่บริเวณบานประตูอย่างสวยสดงดงามครับ ของตัวอุโบสถนะครับ ที่วัด ถาวรชัยศิรินะครับ หมู่ 4 ตำบลห้วยยาง อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมินะครับ มีโอกาสก็แวะเวียนเข้ามาครับ นี่คือด้านหลังขององค์ปู่นาคราชสีทองนะครับ คือตระกูลวิรูปักษ์ครับ สวยงามมากครับ ตอนนี้ยายส่ายก็ขอพรไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะเดินทางดูความงามของภายในวัดนะครับ บริเวณรอบกำแพงครับก็จะมีองค์พระพุทธรูปต่างลักษณะกันนะครับ ที่อยู่รายรอบตัวอุโบสถ รอบพระใหญ่นะครับ แล้วก็บริเวณรอบอุโบสถก็จะมีองค์พญานาคทั้ง4ตระกูลนะครับ ล้อมรอบเพื่อปกปักรักษา พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะครับ แห่งพุทธศาสนาเรานะครับ และนี่คือรูปองค์หลวงพ่อใหญ่นะครับที่ปั้นแต่งขึ้นนะครับ เป็นรูป นั่งสมาธินะครับ แล้วก็เป็นพระปางนะครับ องค์ใหญ่นะครับ บริเวณหน้า ศาลานะครับ ตอนนี้เดี๋ยวยาสายจะพาเข้าไปชมนะครับ บรรยากาศภายในวัดครับดูวันนี้นะครับ เป็นเวลาประมาณเกือบบ่าย 2 โมงครับร่มรื่นมากครับ ภายในวัดนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ภายในวัดก็มีการ สรรสร้างงานศิลปกรรมต่อเนื่องนะครับ เป็นการสร้างองค์พระพุทธรูปนะครับ แล้วก็อุโบสถใหญ่นะครับ ลักษณะคล้ายอุโบสถของโบราณนะครับ คงอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับ ก็คงจะแล้วเสร็จ แล้วก็คงจะสวยงามมากขึ้นไปอีกนะครับ ด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้านนะครับ มีชาวบ้านหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้ขอพรนะครับ กับทางวัด ถาวรชัยศิริกันมากนะครับ ในวันนี้ก็มีทยอยเข้ามาเรื่อยๆรวมทั้งชาวต่างชาตินะครับ ที่ตาชัยมาวันนี้นะครับ และนี่คือองค์ เอราวัณสามเศียรครับหรือช้างสามเศียรครับที่ยายสายยืนดูตรงนี้นะครับด้วยความสวยสดงดงามและก็ปฏิปทาขององค์พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับท่านได้สรรสร้างงานศิลปะพวกนี้ขึ้นมานะครับให้ชาวบ้านเข้ามากราบไหว้บูชาขอพรนะครับ บันดาลโชคลาภและความสุขนะครับให้มาเกิดแก่ครอบครัวนะครับ ดูความสวยงามและความร่มรื่นนะครับภายในวัด ถาวรชัยศิรินะครับสงบ นะครับแล้วก็ แนะนำนิดนึงครับการเดินทางเข้ามาชมที่วัดถาวรชัยศิรินะครับที่หมู่ 4 ตำบลห้วยยางอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับก็ ให้แต่งกายสุภาพนะครับเข้ามาบริเวณวัดนะครับเพื่อเป็นการเคารพสถานที่นะครับเพราะว่าที่แห่งนี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ฝาก ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับถ้าแวะเวียนเข้ามานะครับ ก็ให้แต่งกายสุภาพครับยายสายครับ จะให้ตาชัยรีวิวไปเรื่อยๆครับ ดูความสวยงามแล้วก็การสถาปัตย์นะครับที่ ปฏิปทาองค์พระเดชพระคุณหลวงพ่อครับท่านได้สรรสร้างขึ้นนะครับ ด้วยความสวยงามและบรรจงวิจิตรนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเกิดจากแรงศรัทธาของญาติธรรมนะครับและก็กลุ่มชาวบ้านนะครับที่เลื่อมใสศรัทธานะครับตลอดผู้คนผ่านไปผ่านมาเข้ามากราบไหว้ขอพรกันเยอะครับเป็นเนืองๆนะครับ ที่วัดถาวรชัยศิริแห่งนี้นะครับ ดูองค์พญานาคราชนะครับที่ล้อมรอบองค์พระพุทธรูปนะครับ สวยงามจริงๆครับทั้งสี่ตระกูลเลยครับ อาจจะได้ยินเสียงก่อสร้างแทรกมานิดหน่อยนะครับเพราะว่ามีการก่อสร้างเพิ่มเติมโดยการ ปั้นแต่งองค์พระพุทธรูปเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ศาลาที่ตาชัยว่านะครับแต่ ในวันนี้นะครับก็ภายในวัดช่วงนี้ก็ร่มรื่นครับสวยงามจริงๆครับดูลักษณะทางมุมไกลนะครับขององค์พญานาคราชนะครับ รอบตัวอุโบสถนะครับสวยงามจริงๆครับดูแล้วก็โอ้มาเที่ยวชมแล้วก็กราบไหว้บูชาขอพรรับรองว่าไม่ผิดหวังครับที่ วัดถาวรชัยศิรินะครับหมู่ 4นะครับตำบลห้วยยางอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิครับ ดูความสวยงามครับ หากผ่านไปผ่านมาชัยภูมินะครับฝากอีกครั้งนึงครับอย่าลืมแวะนะครับที่วัดถาวรชัยศิรินะครับหมู่ 4 ตำบลห้วยยางอำเภอคอนสารครับจังหวัดชัยภูมิ นะครับเข้ามากราบไหว้ขอพรกันเยอะๆครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตและครอบครัวนะครับตลอดการเดินทาง นะครับ ครับตอนนี้ยายสายก็จะเตรียมตัวออกไป ขึ้นรถที่ลานจอดนะครับตาชัยก็จะเดินถ่ายทำก่อนจะเดินทางกลับนะครับ ดูความสวยงามขององค์พญานาคราชนะครับนี่คือด้านหลังของ องค์พญานาคราชนะครับเอราปถะนะครับคือพญานาคตระกูลสีเขียวนะครับ ดูความสวยงามครับ นะครับนี่ก็คือองค์ปู่ศรีสุทโธนะครับนาคราชนะครับองค์สีเขียวนะครับที่ตาชัยถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับก็คือตระกูลเอราปถะนะครับดูความงามครับขององค์ปู่ ศรีสุทโธครับ แล้วก็ถัดมาก็คือองค์ปู่สุวรรณนาคราชนะครับ คือองค์ปู่สุวรรณนาคราชนะครับสวยงามครับ ตั้งอยู่คู่กันเลยนะครับเป็นองค์พญานาคที่สวยสดงดงามจริงๆครับทั้งสององค์นะครับ ก่อนจบคลิปนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตาชัยยายสายเพื่อเดินทางสายบุญนะครับแนะนำแหล่งท่องเที่ยวนะครับ อย่าลืมกดนะครับช่องตาชัยยายสายนะครับกดติดตามเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดวัดสวยงามนะครับในเขตภาคอีสานเรานะครับว่ามีเยอะขนาดไหนนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวตาชัยจะ เดินทางนะครับแนะนำไปเรื่อยๆนะครับให้ท่านผู้ชมและผู้ติดตามนะครับได้เห็นความสวยงามของวัดวาอารามของพุทธศาสนาเรานะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ และนี่คือศาลาที่ตาชัยว่าครับสร้างลักษณะศาลาแบบรูปแบบเป็นของขอมนะครับสวยงามมากครับ อันนี้เอสไอครับกำลังจะเดินทาง กลับ ลาท่านผู้ชมครับจะเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ ก่อนจบคลิปนี้ครับขอความผาสุกนะครับให้เกิดกับ FC ทุกท่านและก็ผู้ติดตามช่องตาชัยยายสายครับฝากอีกครั้งนึงครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องตาชัยยายสายสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ